สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยแล้วก็มานั่งกินข้าวด้วยกันนะคะ วันนี้มิ้นแกงเห็ดขมกับหน่อไม้แบบต้นเล็กๆอะค่ะ คือลองแกงเปิดดูนะคะ แต่ว่าใส่เป็นแบบจริงๆมิ้นชอบแบบว่าไม่ใส่น้ำใบย่านางนะ แต่ว่ามิ้นลองดู พอใส่น้ำใบย่านางอะสีมันจะแบบเข้มๆนิดนึง อร่อย แล้วก็ถ่ายคลิปเสียงดังต้องขออภัยนะคะ บ้านนี้ต่อเติมเสร็จแล้วค่ะ บ้านตรงข้ามต่อเติมต่อค่ะ <laughs> ใช้เวลา 60 วันนะคะ เขาแจ้งมาในกลุ่มหมู่บ้านแหละ มินก็นั่นแหละตามนั้นค่ะ ก็คือเสียงดัง <laughs> แล้วก็อันนี้จะเป็นผักชีล้อมนะคะ แล้วก็มีลูกเนียงนะคะ 3 ลูก อันนี้คือมิ้นแกะ มันจะเป็นตลับแบบนี้ค่ะ เวลาแกะออกมาจะได้ 6 ซี่ค่ะ แล้วก็มีชะอมค่ะ ข้าวนะคะ แล้วก็ส่วนอันนี้เป็นน้ำพริกที่แม่ส่งมาให้จากต่างจังหวัดนะคะ แม่ตำมาให้หอมมาก นี่ค่ะ มันต้องละลายน้ำค่ะ มันต้องละลายน้ำแล้วก็ใส่มะนาวค่ะ สูตรแม่มิ้นพอละลายเสร็จปุ๊บมันก็จะกลายเป็นแบบนี้เลย จิ้มกินกับผักอะไรก็อร่อยทุกอย่างเลยค่ะ น้ำพริกแม่มิ้นอะคืออร่อยที่สุดในโลกแล้วสำหรับมิ้นนะ คือน้ำพริกอะไรก็สู้ไม่ได้ นี่ค่ะ กินแบบนี้เลย น้ำล้างมือ ผักชีล้อมนี่หายากนะในกรุงเทพอะมิ้นไปเจอมามิ้นถือว่าโชคดีมากเลยอะเพราะว่าไม่ค่อยเจอ มีคนบอกว่าให้มิ้นปลูกมิ้นก็ปลูกไม่เป็นนะคะ น้ำพริกอร่อยมาก อันนี้เป็นน้ำพริกที่อร่อยอันดับหนึ่งสำหรับมิ้นนะคะ แล้วก็น้ำพริกปลาร้าอันดับสอง <laughs> นี่เป็นอันดับด้วยนะ เห็ดขมค่ะ อร่อย น้ำพริกแม่เผ็ดมาก ใครกินเผ็ดไม่ได้นี่แบบร้องเลยอะจริงๆเผ็ด มินไม่รู้ชื่อนะคะน้ำพริกอันเนี้ย แม่เขาจะใช้กะปิมอญนะคะตำ โชคมันนี้เหลือจากแกงเปิดนะคะ ใส่ไม่หมด ใส่แค่แบบว่าให้พอรู้กลิ่นแค่นั้นเอง ผักชีล้อมนี่ตอนเด็กได้กินบ่อยมาก มาไว้ฝั่งนี้ด้วย มันจะได้ไม่บังนะคะ มีคนบอกว่ามิ้นกินชิ้นใหญ่เกินนะคะบอกว่าเป็นชิ้นละซีกอะไรเงี้ยเดี๋ยวกัดก็ได้ <laughs> มันได้อรรถรสกว่าเวลาที่เรากินเป็นชิ้นใหญ่ๆอ่ะ แต่มันก็เต็มปากเต็มคำเกินก็เกินจริงๆอ่ะ จริงๆเราต้องกินเราควรกินแบบว่าชิ้นเล็กๆ มื้อนี้ก็ไม่มีเนื้อสัตว์เหมือนเดิม มีแต่ผัก เห็ดขมจะมีรสชาติขมนิดๆค่ะ ข้าวเช้าเพิ่งได้กินตอนเที่ยงเพิ่งทำเสร็จ ชะอมนี่ไม่ได้แบบว่าซื้อเอานะคะมีคนเก็บมาให้ ปลอดสารพิษ แต่ว่าแถวบ้านมีเขาเรียกน้ำพริกกะเหรี่ยงค่ะ ไม่รู้ใช่หรือเปล่า แต่บ้านมีนะเรียกน้ำพริกกะเหรี่ยง ลูกเนียง ต้องกินแบบนี้ อร่อย น้ำพริกแม่อร่อยอยู่แล้ว นี่ค่ะ <laughs> หมดไปอีกหนึ่งมื้อ แบบอร่อยด้วยนะคะ อันนี้เป็นหน่อไม้แบบเล็กๆ ต้นเล็กๆค่ะ มีคนบอกว่ามิ้นท์ไม่ค่อยกินน้ำใช่ป่ะเวลาที่แบบถ่ายคลิปอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามิ้นกลัวอิ่มก่อนค่ะ <laughs> ก็คือแบบพอเวลามิ้นกินน้ำเยอะๆมิ้นจะกินข้าวได้ไม่เยอะ เผ็ดมาก คือมิ้นซื้อหน่อไม้อะเขาใส่พริกมาให้ด้วยอะพริกน่าจะเป็นพริกกะเหรี่ยงอะค่ะ พริกที่สีมันซีดๆอะ เผ็ดมาก พริกที่เป็นแบบนี้ค่ะ ไม่รู้ว่ามองออกไหม ใบยะนางแบบข้นมากอะ ข้นมากแล้วก็มิ้นท์อะใส่ข้าวเบื่อใช่ไหมเขาเรียกข้าวเบื่อว่าข้าวเหนียวเอาไปแช่แล้วก็เอาไปตำอะค่ะมันยิ่งข้นเลยข้นเกินด้วยนะมิ้นว่า แต่อร่อย เสียงก่อสร้างก็ดังดัง ชะอม ลูกเนียงหมดเกลี้ยงเลยอร่อยเพราะว่าเอามาแค่3 ซี่ 3 6 ซี่ 3 ลูกใช่ไหม โอเควันนี้มินก็กินอิ่มแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้มินด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนเลยค่ะที่เข้ามาคอมเมนต์แล้วก็เข้ามาดูมินนะคะแค่ดูมินก็ดีใจแล้วค่ะก็ยังไงมินก็ขอขอบคุณมากเลยนะคะที่รับชมคลิปค่ะสวัสดีค่ะ